บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมติดตามการประชุมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้ทราบแล้วนะคะว่า โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือว่าการจ่ายเงินข้าวปีสามสำหรับพี่น้องชาวนาเนี่ยแหละค่ะเฮทั่วประเทศค่ะ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงธกสพร้อมจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวรวดเดียวสามงวดเลยนะคะ ใครจะได้รับเงินเท่าไหร่รับอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดมาแล้วนะคะ ข้าวปีสามสำหรับโครงการประกันรายได้พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยโครงการประกันรายได้กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในออกมาแจ้งข่าวดีค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินชาวนานะคะ นัดเคาะโครงการประกันรายได้ข้าว ทีเดียวทั้งหมดสามงวดตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามเลยค่ะ ซึ่งเป็นข่าวดีมากๆ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ รีบตรวจสอบสถานะตรวจสอบสิทธิผลการโอนเงินจากธกส ซึ่งจะโอนเงินภายในสามวันทำการ นับตั้งแต่วันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงค่ะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ในโครงการประกันรายได้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็นัดประชุมนะคะ แล้วก็ได้สรุปออกมาชัดเจนแล้วว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปจะมีการเคาะราคาประกันรายได้ข้าวงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามเลย สืบเนื่องมาจากมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เห็นชอบในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่งค่ะ ซึ่งจะครอบคลุมพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศเลย สี่จุดหก ล้านครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ซึ่งในส่วนของการเคาะครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชม ปริมาณอยู่ที่ราคาความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครัวเรือนไม่เกิน สี่สิบ ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ค่ะและในส่วนของการเคาะนะคะ ครั้งนี้จะใช้สิทธิ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ส่วนการจ่ายเงินนะคะ ธกสจะจ่ายเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรงตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดภายใน สาม วันทำการ นับตั้งแต่วันที่คณะอนุกรรมการกำกับดูแล แล้วก็กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในแต่ละงวดค่ะ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในโครงการก็สามารถตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกร ความเป็นสมาชิกของครัวเรือนนะคะ เฉพาะที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้ที่ Smart Farmer ได้นะคะคุณผู้ชม และทีนี้ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการรับเงินการโอนเงินเข้าออกผ่านทางเว็บไซต์นะคะที่ เอช ที ที พี สแลช slash chongko dot inbaac dot com หรือว่าจะเป็น A-Mobile ของทางธนาคารธกสได้ค่ะโดยในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ทางธกสก็จะเร่งจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวตามวันเวลาที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นเองค่ะ ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมีมาฝากคุณผู้ชมโล่งใจแล้วนะคะ แต่ในส่วนของค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทต้องรอค่ะ รอมติครม.ว่าจะจ่ายวันไหนจ่ายอย่างไรนะคะ รอในเรื่องของเงินพูดง่ายๆนั่นเองค่ะ แต่ที่แน่ๆโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวมาก่อนค่ะ ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ